เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมคุณเอกนะครับ วันนี้
กูต่อยรถได้ไหมไอ้สัตว์เอ้ย
อยู่กับผม เอ้ยมันต่อยได้ มันต่อยได้
ต่อยไม่ได้
อ๋อ ต้องมีพวกอาวุธระยะประชิดมันถึงจะตีได้ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับ
มันพากูไปไหน
รายการคุณเอกนะครับ วันนี้เจอกับมิตรภาพ ในเกมนะครับซึ่งคนที่เจอนะครับไม่ใช่ใครครับการ์เตอร์แซนครับ
พากูออกไปไหนแล้วเนี่ย จากวงนี่ว่า
โอเคครับ
No
โอเคครับ
Hey
การ์เตอร์แซน ตอนนี้เขาเจอมิตรภาพนะ ครับ
Don't kill me
<laughs> ผมเล่นในโหมดดูโอนะครับซึ่งผมตายนะครับแล้วการ์เตอร์แซนเขาก็ผมอ่านไม่ทันนะครับ
Please. เดี๋ยวจะรถราคาแบบกูไม่หนีเลย Where you come from?
เขาวิ่ งจุกรถครับ แล้วเขาก็ กระโดดขึ้นรถพวกมานะ ครับซึ่งตอนนี้
Hey, hey, where you come from?
นะครับ อย่างที่เห็นครับ เกิดเป็นมิตรภาพนะครับ
มันไปไหนวะเนี่ย
ขับรถ
มันจะพากูไปไหน
เอ้ยไปไหนเนี่ย นะครับเป็นมิตรภาพเล็กๆน้อยๆนะครับ
Where you go?
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ epic มากครับ
No.
มันขับรถวนไปวนมาครับมันว่างมากนะครับ
ที่มันพากูออกวงเลยสัตว์
ไปดูกันนะครับว่าจุดจบละครไทยอันนี้จะเป็นอย่างไร
เรือจอดไอ้เหี้ย
ไปดูกันเลยนะครับ
No. จอดรถจอดรถพาออกวง จอดรถดิจอดรถจอดรถ เออจอดรถ จอดรถ เพราะมันดูมันดาบดีเหี้ย
โอ้เอาละครับ
ยอมตายก็ได้
<laughs> มันล่วงไปแล้ว เฮ้ยมันไม่ตาย มันไอ้นู่นเอ้ยมันไม่ตาย
เฮ้ย
มันเดินขึ้นมาดูศพ
อ๋อ
อะไรครับ นี่ครับ วิ่งขึ้นมาครับ มาดูศพครับ มันเหลือ
ครับ
อะไรครับ โอ้โห นะครับ
ครับ
ดูครับ กระโดดต่อยใหญ่ครับ
ดับครับ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ลาก่อนครับ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เจอกันคลิปหน้า ช็อตเด็ดกีฬา ไม่ใช่กีฬา
ไปไหน
ช็อตเด็ดเกมเมอร์ทีวี ไปดูกันเลย Yeah goodbye see you again next time อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ